พรายน้ำ พรายไม้ หงพราย ใครคือตัวตายตัวแทน เจาะลึกสามผีพราย ผีพรายเป็นผีตามความเชื่อของไทยที่รู้จักกันแพร่หลาย มักมีความเกี่ยวข้องกับน้ำ โดยทั่วไปเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของผู้ที่ตายในน้ำ เช่น จมน้ำตาย ลักษณะโดยทั่วไป มักถูกเล่าว่าเป็นผีที่อาศัยอยู่ตามแม่น้ำ ลำคลอง หนองน้ำ หรือทะเล มีรูปร่างคล้ายผู้หญิง บางก็ว่ามีส่วนล่างเป็นปลาหรือเงือก คล้ายนางพรายปีศาจทะเล บางตำนานก็ระบุถึงผีพรายน้ำโดยเฉพาะ พฤติกรรม ผีพรายมีชื่อเสียงในการล่อลวง หรือทำให้คนจมน้ำ โดยเฉพาะคนที่ลงเล่นน้ำในเวลากลางคืน หรือในบริเวณที่มีอาถรรพ์ เชื่อกันว่าผีพรายต้องการดึงวิญญาณคนอื่นไปเป็นบริวาร หรืออาจจะทำไปเพราะความหวงพื้นที่ ความเชื่อท้องถิ่น ล้านนา อ่านว่าโฮมพาย ชาวล้านนาเชื่อว่า พรายเป็นผีที่เข้าสิงร่างคนเพื่อหาอาหาร บางท้องถิ่นระบุว่าเป็นผู้หญิง แต่โดยทั่วไปไม่ได้ระบุเพศชัดเจน มีพิธีรมพาย คือการรมควันเพื่อขับไล่ผีพรายออกจากร่างคนที่ถูกสิง ขุนช้างขุนแผน ในวรรณคดีเรื่องนี้ก็มีกล่าวถึงหงพราย ซึ่งเป็นผีอีกชนิดหนึ่งที่คล้ายกัน แต่มีแนวโน้มที่จะเป็นผีผู้ชายมากกว่า เรื่องราวของผีพรายมักจะแฝงข้อคิดเตือนใจเกี่ยวกับการระมัดระวังอันตรายจากแหล่งน้ำ โดยเฉพาะในยามวิกาล หรือเตือนให้คนทำความดี ละเว้นความชั่วตามนิทาน ในพระพุทธคัมภีร์บางเรื่องที่กล่าวถึงการแก้แค้นของผีพรายน้ำ วอ ตำนานพรายแม่น้ำโขง ตัวตายตัวแทน แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์และมีอาถรรพ์ที่สุดสายหนึ่งของไทย มีกระแสเชี่ยกราก จุดน้ำวน และหลุมลึกมากมาย ผู้คนริมฝั่งโขงเชื่อกันว่า นอกจากพญานาคแล้ว ยังมีดวงวิญญาณร้ายที่อาศัยอยู่ใต้น้ำนั่นก็คือ ผีพราย หรือพรายน้ำ ลักษณะของพรายโขง ที่อยู่ เชื่อกันว่า พรายน้ำเหล่านี้จะอาศัยอยู่ตามจุดอันตรายของแม่น้ำ เช่นสะดือแม่น้ำ คือจุดที่ลึกและมีน้ำวนมาก หรือบริเวณที่มีคนตายโหงจมน้ำบ่อยๆ การล่อลวง พวกมันมักจะปรากฏตัวเป็นหญิงสาวรูปงาม ผมยาวสลวย หรือเป็นแสงสีเขียววับวับใต้น้ำในคืนเดือนเพ็ญหรือในยามวิกาล เพื่อล่อลวงผู้ชายที่หาปลา หรือคนลงเล่นน้ำให้เคลิบเคลิ้มและลงไปในน้ำ เป้าหมาย เป้าหมายหลักของผีพราย คือการหาตัวตายตัวแทน วิญญาณของผู้ที่จมน้ำตายไปแล้ว จะถูกผีพรายกักขังไว้ ให้ทำหน้าที่แทนตนเอง ในการดึงคนอื่นลงไปจมน้ำด้วย เพื่อให้ตนเองได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรม และได้ไปผุดไปเกิด ว เรื่องเล่าสยองขวัญ มีเรื่องเล่ามากมายที่เชื่อมโยงการตายอย่างปริศนาในแม่น้ำโขงกับผีพราย เช่น เสียงเรียกปริศนา ชาวบ้านที่ออกหาปลาในตอนกลางคืน มักได้ยินเสียงเรียกชื่อเบาๆ หรือเสียงผู้หญิงร้องเพลงมาจากกลางลำน้ำ เมื่อหันไปมอง อาจเห็นเงาตะคุ่มๆ คล้ายหญิงสาวนั่งอยู่บนโขดหิน หรือผุดขึ้นมาจากน้ำ หากใครหลงเชื่อและว่ายน้ำตามเสียงนั้นไป ก็จะถูกดึงจมหายไปอย่างรวดเร็ว อาการถูกดึงขา มีผู้รอดชีวิตบางคนเล่าว่า ขณะที่กำลังว่ายน้ำหรือยืนอยู่ในน้ำตื้นๆอยู่จู่ก็รู้สึกเหมือน มีมือเย็นๆมาจับ และดึงขาอย่างแรงจากใต้น้ำทำให้ไม่สามารถขยับตัวได้ แต่เมื่อมีคนมาช่วยหรือสวดมนต์ได้ทัน พรายก็จะปล่อยและหายไป พรายหวงสมบัติ บางตำนานเล่าว่า ผีพรายเหล่านี้อาจเป็นวิญญาณของผู้ที่ตายไป พร้อมกับสมบัติล้ำค่าในแม่น้ำและจะคอยหวงแหนสมบัตินั้นไว้ ไม่ให้ใครแตะต้อง หากใครพยายามงมสมบัติก็จะถูกผีพรายตามไปเอาชีวิต จนกว่าจะได้สมบัติคืน นางพรายตะเคียนเทวีแห่งพงไพร นางพรายตะเคียน หรือที่บางครั้งเรียกว่า เจ้าแม่ตะเคียน ก็เป็นผีพรายอีกชีวิตหนึ่งที่มีชื่อเสียง และถูกกล่าวขานถึงมากที่สุดในสังคมไทย เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณสถิตของเทวดาผู้หญิง หรือบางครั้งก็เป็นวิญญาณผู้หญิงที่เฝ้าดูแลต้นตะเคียน ลักษณะและที่สถิต ที่อยู่ ต้นตะเคียน โดยเฉพาะต้นที่ยืนต้นสูงใหญ่ อายุหลายร้อยปี หรือซากต้นตะเคียนที่จมอยู่ใต้ดินหรือในน้ำมานาน ตะเคียนทอง ตะเคียนหิน รูปลักษณ์มักจะปรากฏในรูปลักษณ์ของหญิงสาวงามๆ นุ่งห่มชุดไทยโบราณสีเขียว สีทอง หรือสีอ่อนๆ ตามลักษณะของไม้ตะเคียน บทบาทและความสัมพันธ์กับผู้คน นางพรายตะเคียนมีทั้งบทบาทในด้านดีและด้านร้าย ด้านดี การให้โชคลาภ นางพรายตะเคียนมักจะให้โชคลาภ โดยเฉพาะเรื่องหวยเบอร์ เมื่อมีการขุดพบหรืออัญเชิญซากต้นตะเคียนขึ้นมาไว้ในวัด ชาวบ้านจะนำผ้าแพรสามสีมาผูก และมักจะเห็นตัวเลขปรากฏบนลำต้น หรือในบริเวณที่ทำพิธีขอหวย ด้านร้าย การลงโทษ นางจะหวงห้ามต้นไม้ของตนเองมาก หากใครพยายามตัดโค่น ลบหลู่ หรือทำไม่ดีไม่ร้ายกับต้นไม้ เช่น ฉี่ใส่ พูดจาหยาบคาย นางพรายจะแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อลงโทษ ตัวอย่างการลงโทษ อาจทำให้ผู้ลบหลู่เจ็บป่วยอย่างรุนแรงโดยไม่ทราบสาเหตุ ประสบอุบัติเหตุ หรือถูกหลอกให้หลงทางในป่า จนหาทางออกไม่ได้ ก ตำนานการย้ายไม้ตะเคียน เรื่องราวที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับนางพรายตะเคียนมักจะเกิดขึ้น เมื่อมีการตัดโค่นหรือเคลื่อนย้ายต้นตะเคียน มีเรื่องเล่าว่า ช่างตัดไม้ที่พยายามตัดต้นตะเคียนใหญ่ มักจะประสบอุบัติเหตุแปลกๆ หรือได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญจากในป่าก่อนจะตัดต้นไม้ได้สำเร็จ และเมื่อมีการนำซากไม้ตะเคียนไปใช้เป็นเสาบ้านหรือเรือนก็อาจเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น เช่น มีเงาผู้หญิงเดินอยู่ในบ้าน หรือได้ยินเสียงหวีดหวิว คล้ายผู้หญิงร้องไห้จากในเสา จนกว่าเจ้าของบ้านจะทำพิธีเซ่นสรวง และขอขมาอย่างถูกต้อง
โหงพราย พรายแห่งไสยเวท โหงพรายเป็นผีพรายที่แตกต่างจากพรายธรรมชาติ เพราะไม่ได้เกิดจากการสถิตในที่ใดที่หนึ่ง แต่เป็นวิญญาณที่ถูกปลุกเสกหรือสร้างขึ้นโดยผู้มีวิชาอาคม หรือหมอผี เพื่อใช้ในวัตถุประสงค์ต่างๆ ที่มาและการสร้าง วิญญาณอาฆาต โหงพรายมักสร้างจากวิญญาณของผู้ที่ตายอย่างกระทันหัน หรือตายโหง ซึ่งวิญญาณยังมีความอาฆาตและมีพลังงานด้านลบสูง การปลุกเสก หมอผีจะนำวิญญาณเหล่านี้มาทำพิธีทางไสยศาสตร์ ใช้วัตถุอาถรรพ์ต่างๆ เช่น ดินเจ็ดป่าช้า ว่านยาอาถรรพ์ หรือน้ำมันจากศพ เพื่อกักขังและควบคุมวิญญาณให้กลายเป็นทาสรับใช้ คุณสมบัติและภารกิจ โหงพรายมีบทบาทหน้าที่คล้ายกับบริวารหรือกองทัพผีของหมอผี สอดแนมและบอกเหตุ โหงพรายมีความสามารถในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและล่องหน สามารถเข้าไปสืบเรื่องราวนำข่าวสารหรือบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าแก่ผู้ที่ครอบครองได้ ทำร้ายศัตรู เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำร้ายศัตรูหรือทำเสน่ห์ยาแฝด สามารถบันดาลให้เกิดความวิบัติ ความเจ็บป่วย หรือทำให้เกิดความเข้าใจผิดตามคำสั่ง เฝ้าสมบัติ ใช้ในการเฝ้าทรัพย์สินหรือสถานที่ โดยจะแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อไล่หรือทำร้ายผู้บุกรุก โหงพรายในวรรณคดี ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน มีการกล่าวถึงโหงพราย ซึ่งเป็นที่มาของความเชื่อนี้อย่างชัดเจน ขุนแผนเป็นผู้ที่มีวิชาอาคม และได้ปลุกเสกโหงพรายขึ้นมาใช้งาน เป็นกองทัพผี เมื่อขุนแผนออกศึกหรือทำการใดๆ โหงพรายเหล่านี้จะติดตามไปช่วยรบ ช่วยสอดแนม หรือช่วยให้ขุนแผนรอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเชื่อที่ว่า โหงพรายคือข้าทาสรับใช้ที่ซื่อสัตย์แต่มีพลังอำนาจมหาศาล ผู้ที่ครอบครองโหงพรายต้องทำพิธีเซ่นสังเวยและเลี้ยงดูอย่างเคร่งครัด เพราะหากดูแลไม่ดีหรือขาดการสังเวย โหงพรายอาจจะหันกลับมาทำร้าย และเอาชีวิตผู้ที่ปลุกเสกมันขึ้นมาได้ ต่อจากเรื่องหงพราย เรามาดูภาพรวมของพรายทั้งหมด และความแตกต่างจากผีชนิดอื่น ที่คนมักจะสับสนกัน เพื่อให้เห็นภาพรวมของภูตผีประเภทนี้ในตำนานไทยชัดเจนขึ้นนะครับ บทสรุปและขอบเขตของพราย คำว่า พราย ในความเชื่อไทยนั้น มักหมายถึง อมนุษย์ หรือภูตจำพวกหนึ่งที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติ น้ำ หรือต้นไม้ หรือเป็นวิญญาณที่ถูกควบคุมด้วยอาคม มีลักษณะเด่นคือ มีอาณาเขต มักจะอยู่ประจำที่ไม่ว่าจะเป็นในน้ำ ในต้นไม้ หรือในวัตถุอาถรรพ์ที่ใช้กักขังวิญญาณ เป็นผู้เฝ้า ทำหน้าที่เฝ้าสมบัติ สถานที่ หรือต้นไม้ มีฤทธิเดช มีความสามารถในการหล่อลวง ให้โชคลาภ หรือทำร้ายผู้ที่ลบหลู่หรือบุกรุก พราย เวเซส ผีสิงคน ปอบ หรือกระสือ เพื่อให้ความเข้าใจที่ชัดเจน เรามาเปรียบเทียบพรายกับผีอีกสองชนิดที่ถูกพูดถึงบ่อยๆ ซึ่งมีพฤติกรรมแตกต่างกันมากครับ ลักษณะที่เปรียบเทียบ ผีพราย พรายน้ำ พรายตะเคียน โหงพราย ผีปอบ ผีกระสือ ที่อยู่หรือสถานะหลัก วิญญาณที่สถิตในธรรมชาติ น้ำ ไม้ หรือถูกกักขังด้วยอาคม สิงอยู่ในร่างคน ผู้เล่นอาคมที่ทำผิดข้อห้าม สิงอยู่ในร่างคน ผู้ที่ได้รับถ่ายทอดหรือเล่นอาคม รูปลักษณ์ที่เห็น เป็นเงาหรือร่างผู้หญิงสวยงาม พรายน้ำ ตะเคียน หรือเป็นกลุ่มควันหรือลม โหงพราย ไม่เห็นตัวผีโดยตรง มักเห็นจากการที่คนถูกสิงมีอาการผิดปกติ หัวและไส้ลอยออกจากร่างในเวลากลางคืน มีแสงวาววาว เป้าหมายหรือการกระทำ หล่อลวงคนให้ตาย น้ำ หวงแหนที่อยู่ ให้โชคลาภหรือรับใช้ตามคำสั่ง โหงพราย กินเครื่องในของคนหรือสัตว์ทำให้อาการเจ็บป่วยหนัก กินของสกปรก เช่นของเน่าเหม็น อุจจาระ เลือด การติดต่อ มักทำพิธีบวงสรวงหรือขอขมา เพื่อขอโชคลาภหรือขอตัดโค่น ต้องทำพิธีขับไล่ผีปอบออกจากร่างคน ต้องทำพิธีไล่ผีหรือทำลายหุ่น สรุปความแตกต่างหลักคือ ผีพรายส่วนใหญ่เป็นผีที่เฝ้าสถานที่หรือเฝ้าสมบัติ และไม่ได้มุ่งเน้นการกินเนื้อหรือเครื่องในของมนุษย์เหมือนผีปอบ ผีปอบและผีกระสือคือวิญญาณที่สิงอยู่ในคน และมีพฤติกรรมของการกินและดูดซับพลังชีวิตหรือของสกปรก บทสรุปเรื่องผีพราย เรื่องราวของผีพรายเป็นความเชื่อภูตผีที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมไทย และมีความหลากหลายตามสถานที่และบริบท มีความโดดเด่นและแตกต่างจากผีชนิดอื่น ชนิดของพรายที่อยู่หลัก บทบาทเด่น พรายน้ำ แม่น้ำ ลำคลอง ทะเล หล่อลวงคนให้จมน้ำเพื่อหาตัวตายตัวแทน พรายตะเคียน ต้นตะเคียนสูงใหญ่ เฝ้าต้นไม้ ให้โชคลาภและลงโทษผู้ลบหลู่หรือบุกรุกพื้นที่ โหงพราย ถูกกักขังด้วยอาคม เป็นทาสรับใช้ของหมอผี ใช้ในการสอดแนมหรือทำร้ายศัตรู แก่นความเชื่อรวม ความผูกพันกับธรรมชาติ พรายส่วนใหญ่มีความเกี่ยวข้องกับพื้นที่ธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์และอันตราย น้ำ ป่า ซึ่งสะท้อนความเคารพและความหวาดกลัวของคนไทยต่อพลังเหนือธรรมชาติในสิ่งแวดล้อม เป็นผู้เฝ้าและผู้ให้โชคลาภ พรายมีทั้งด้านดีและด้านร้าย สามารถให้โชคลาภเมื่อได้รับการบวงสรวงที่ถูกต้อง แต่ก็จะแสดงอำนาจลงโทษรุนแรงเมื่อถูกลบหลู่หรือรุกรานพื้นที่ การหาตัวตายตัวแทน โดยเฉพาะผีพรายน้ำ มีความเชื่อสำคัญเรื่องของการต้องหาดวงวิญญาณมาแทนที่ตนเอง เพื่อให้ตนเองได้ไปผุดไปเกิด สรุปคือ ผีพรายเป็นวิญญาณที่มีอำนาจ มีอาณาเขตชัดเจน ไม่ใช่ผีที่สิงสู่ในคนเพื่อกินเนื้อเหมือนผีปอบ แต่เป็นอมนุษย์ที่คอยเฝ้า ลงโทษ และให้โชค โดยมีชีวิตที่ผูกพันกับพื้นที่อาถรรพ์และอำนาจไสยเวท ติดความเชื่อส่วนบุคคล ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ